สวัสดีค่ะป้าอ้อยสวัสดีเนาะจ้าเนาะสวัสดี FC ทุกคน สวัสดีปีใหม่เนาะจ้า <laughs> สวัสดีปีใหม่ ขอให้ FC ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเนาะจ้าเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาจ้า มาจ้ามื้อนี้ป้าอ้อยสิคั้นส้มผักเนาะค่ะเนาะ ล้นกะละมังเลย ป้าอ้อยเอาไปแช่เอียงก็ แช่น้ำจากเหี่ยวเหี่ยวคืนคือเก่า ก็เลยแบบ ล้นกะละมังเลย ค่อยๆย่องเข้าไปเนาะจ้ะเนาะคั้นส้มผัก เมื่อวานนี้ไปตลาด50 บาทได้จ้ะเบิดนี้ หัวบักใหญ่ คั้นส้มผักปันเชฟอ้วนกิน กินกับทอดปลาปิ้งปลาตอนเช้านะคะ โอ้ล้น เดี๋ยวค่อยๆคั้นลงไปเชฟอ้วนไปตกปลาจ้ะ ไปตอนเช้าไปกับน้องเขยเพื่อน <laughs> ป้าอ้อยค่อยๆคั้นก่อนนะจ๊ะเนาะ
มันถึงจามเลย
เอาสวัสดีค่ะ แม่จันลาเพิ่นสิออกไปใส่บ่ฮู้จ้ะเพิ่นมาเอิ้น
ไปเลาะบึงหน่อไม้นี่นะ
เอิ้นให้แม่ป้าอ้อย ตัดสตาร์ทรถให้
แม่สิไปหาหน่อไม้ลองบึงนี่นะอยู่ในห้วยหนองมักแซวนี่นะ
เรียกมันเป็น คั้นส้ม
เป็นอะไรเนาะอีซีทำบุญคงสิสนุกเนาะค่ะเนาะ คงสิสนุกเนาะปีใหม่ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ คิดสิ่งใดขอให้ FC จง ได้สำเร็จที่ความคิดเนาะค่ะเนาะสิ่งที่บดีมันไปก็ปีเก่าแล้วเนาะค่ะนะขอให้ FC ทุกท่านจงสุขมีสุขสุขสบายและ พร้อมกับครอบครัวเนาะค่ะเนาะแม้แต่ในประเทศหรือต่างประเทศก็อย่าเนาะค่ะนะแม่จะลากับบ่ค่อยสบายเท่าไหร่ดอกค่ะ ต้องยอกแจ๊กๆอยู่นี่แหละ ทีนี้หัน ขอให้ FC ทุกท่าน จงได้รับความสุขความเจริญ ในการงานคิดสิ่งใดก็ให้คิดเงินก็เป็นเงิน คิดทองก็เป็นทอง ขอให้มีความสุขตลอดตลอดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปนี้บอกให้ FC ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขเลยความทุกข์อย่าให้มีเลยบาทที่นี่แม่จะลาอวยพรให้ว่า ขอให้ FC อยู่กับแม่จันลาแม่จันลาที่อยู่กับ FC จะสู้ๆค่ะ แม่จันลาก็บ่มีหยังเว้าหลายดอกค่ะ เพราะว่าแม่จันลาเขาสุขภาพก็บ่ค่อยแข็งแรงแล้ว ค่ะ
อีคิวยับเข้ามาเลยลูก ยับเข้ามาอีกเลียวบ่เห็น
ใส่ FC ถ้าฮักแม่จันลาสงสารแม่จันลากดไลค์กดแชร์กับช่องของน้องอ้อยกับเชฟอ้วนเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านจงสุขกายสุขใจ คิดสิ่งใด ขอให้สมมุ่งมั่นใจที่คิด อย่าช่วย คือแม่จันลาเด้อค่ะอย่าหากโลกมาคือแม่จันลาเด้อ แม่จันลาอย่างนี้หันอ่อนแอแล้ว โรครุมเร้าหลายแล้วค่ะ
เอาไปเติมน้ำมัน
ค่ะ
มีอยู่50 บาท
ค่ะ
เหลือจากซื้อของเมื่อวาน
ขอให้ จงมีความสุขตลอดไปเนาะค่ะเนาะขอให้เงินท่วมตัวขอให้ทองท่วมหัว ขอให้อุปสรรคอย่าให้มีใน ชีวิตของครอบครัวและท่านทุกๆคนเนาะค่ะเนาะขอให้ผ่านพ้นไปจากปีเก่าเนาะค่ะนะปีใหม่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้าในชีวิตและครอบครัวของพวกท่านเนาะค่ะเนาะขอให้สุขกายสุขใจเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
คั้นยุบแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าสิไปล้างวันนี้ ล้างแล้วมาคั้นใหม่ นี่จ้ะ คั้นต่อจ้ะ ป้าอ้อยจะที่ใส่อันนั้นป้าอ้อยคั้นมันยุบแล้วล่ะ ใส่ชูรสลงไปเอา ใส่ชูรสสีหลายๆนะเนาะจ้ะมันจะนัว แล้วก็ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไป พอแล้วก็คั้นเนาะจ้ะ คั้นไว้ถ้ากินกับปลาทอดตำบักถั่ว ป่นปลา คั้นเป็นคามือผมตัวนี้ แมลงก็กินได้ไหม คั้นง่ายๆจะใส่ซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวเราก็ไปใส่น้ำข้าวหม่า เดี๋ยวป้าอ้อยชิมเบิ่งก่อน โอเคแล้ว นี่จ้ะ เทน้ำอันนี้มันลง น้ำนัว เสร็จแล้ว เดี๋ยวป้าอ้อยเอาน้ำซาวข้าวมาใส่ แซ่บบ่ กิน ตักกินอีกเด้อ ถ้าตัวอันนั้นค่ะ กินแล้วมันเบิดนั่นล่ะ อ้ายกินแล้วล่ะ นี่จ้ะ ป้าอ้อยเฮ็ดเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะไปปิดฝาหม้อไว้ <laughs> ป้าอ้อยขอลาไปก่อนนะจ๊ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้าอ้อยหน่อยเด้อจ้า บ๊ายบาย
<laughs>